เลือกตั้งเข้าทางนี้เลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศการเลือกตั้งนอกเขตจังหวัดของจังหวัดภูเก็ตที่มีประชาชนหลั่งไหลมาเลือกตั้งตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ ที่สำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้มีกลุ่มลูกเสืออาสากกต.จากโรงเรียนในจังหวัดภูเก็ต 4 โรงเรียนมาอำนวยความสะดวกในการเลือกตั้ง โดยให้การบริการกับประชาชนแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 จังหวัด 4 ภาคนะคะ
ก็คือเป็นลูกเสืออาสาเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยอะค่ะ
ค่ะวันนี้จัดเด็กมาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณ 120 คนนะคะ
แบ่งหน้าที่รับผิดชอบยังไงคะ
ก็คือให้เด็ก ช่วยเขียนจังหวัดนะคะบริการเพื่อจะพาไปยังจุดหน่วยเลือกตั้งอะค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ อันนี้เราได้ ทางราชการขอมาหรือว่าเป็นความร่วมมือโดยสมัครใจของทางโรงเรียน
อ๋อทางโรงเรียนนี้เขาจะให้ตั้งเป็นหน่วยลูกเสือค่ะ เพื่อมาอบรมแล้วก็เพื่อจะมาช่วยในวันเลือกตั้งอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วภารกิจหลักๆที่เราให้เด็กทำวันนี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็คือช่วยบริการนะคะบริการไม่ว่าจะเป็นคนพิการอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยพาไปยังจุดเลือกตั้งอะค่ะ
ค่ะ
ผ่านอบรมในวันที่ เกี่ยวกับ ประชาธิปไตยครับ
วันที่ 22
ในวันที่ 22 ครับ ที่ศาลาประชาคมครับ
หลังจากเข้าไปรับการอบรมเนี่ยเราได้ความรู้เรื่องอะไรบ้างในระบอบประชาธิปไตย
เรื่องประชาธิปไตยครับ แล้วก็เรื่องการเลือกตั้ง
เรื่องการปกครองของประเทศไทยครับ
ค่ะอย่างวันนี้เราจะแนะนำผู้ที่มาลงเลือกตั้งว่ายังไงบ้างคะ
แนะนำว่าควรไปทางไหน แล้วก็
ถามว่าอยู่จังหวัดไหน
ยื่นบัตรตรงไหน แล้วก็ไป <laughs> ลงหีบใส่เลือกตั้งใส่หีบตรงไหนสำหรับทับสิทธิ์เราควรมาเลือกตั้งใช้สิทธิ์ของตัวเองให้คุ้มค่า เพื่อประเทศชาติของตัวเอง แล้วก็เพื่อเลือกคนไปดูแลประเทศครับ
ในฐานะที่เป็นเยาวชนแห่งความขัดแย้งในวันนี้นะคะ น้องๆมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกเสียใจครับ ที่ประเทศไทยไม่สามัคคีกันนะ
และถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสพูดกับคนจำนวนมากเราอยากบอกว่าไง
ก็อยากบอกนะว่าขอให้สามัคคีกันเถอะครับ ไม่ต้องมาแบ่งสีไม่ต้องมาแบ่งเสื้ออะไรกันครับ เราคนไทยด้วยกันเราต้องรักกันครับ
พรรคไม่ถูกอะค่ะก็จะอยู่พรรคมาร
การที่จะบอกว่าเต็นท์ไหนอยู่สีไหนและลงทะเบียนอย่างไรนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าช่วงเช้าเนี่ยจะมีประชาชนมาอย่างหนาฝาคั่งนะคะเราคาดหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาลงคะแนนเสียงมากกว่าปกติ มากกว่าทุกครั้งค่ะ ที่ชื่อว่าลูกเสืออาสากกตมาให้บริการภาคประชาชนเป็นจำนวนมากนะคะ เราคาดหวังว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้มาใช้สิทธิ์เป็นจำนวนมากค่ะนิชาชาว
อุตรดิตถ์
ก็คือจะกำลังรับ